รู้ไหมโรคไตป้องกันได้นะ
การสูญเสียหน้าที่ของไตเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพียงแต่ว่าสาเหตุไหนบ้างที่เราสามารถป้องกันได้ สาเหตุไหนบ้างที่เราป้องกันไม่ได้ สาเหตุอันดับหนึ่งของเราคือโรคเบาหวาน สามารถป้องกันโรคเบาหวานได้ง่าย ๆ ด้วยการคุมอาหาร การออกกำลังกาย การควบคุมน้ำหนัก แล้วตรวจสุขภาพประจำปี ทานจืดจะดีต่อสุขภาพ กินน้ำสะอาดให้เพียงพอ เท่านี้เองเราก็จะสามารถป้องกันโรคไตในสาเหตุที่ป้องกันได้ ส่วนในสาเหตุที่ป้องกันไม่ได้ เราก็จะสามารถรักษาทำให้การทำงานของไตกลับมาเป็นปกติ ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งรักษาได้ดี
หากตรวจแล้วพบว่าเป็นโรคไตเสื่อมควรทำอย่างไร
เราก็ยังมีการชะลอไตเสื่อมได้ค่ะ ด้วยวิธีการต่างๆ ในแต่ละโรค เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะคะ ตรวจสุขภาพ ดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ใส่ใจไต ใส่ใจคุณ ใส่ใจตัวเองนะคะ ตอนนี้นะคะสำนักอนามัยมีโครงการตรวจสุขภาพล้านคน ทั้งเชิงรับและเชิงรุก ก็สามารถไปตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เพื่อดูหน้าที่การทำงานของไต ได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านคุณนะคะ